สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 1 กันยายน ปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ในวันที่เขาขาดคุณไป เขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ในวันที่เขาขาดคุณไป เขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คไพ่ของในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ในสิ่งที่ผ่านมาเราได้เคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอ พฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้ว ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่เลือกถอยเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินห่างจากเขามาในความรู้สึกของเรามีไพ่แห่งการปิดกั้นในการมีกำแพง การบล็อกกันไปหรือการบล็อกการติดต่อการสื่อสาร มีไพ่แห่งการที่คนที่รักคนที่แคร์เขาทุ่มเทกับความรู้สึกซึ่งกันและกันเหมือนตอนนี้คุณกลับมาอยู่ในที่ของคุณกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวตนของคุณเอง มีไพ่พลังงานไพ่ The Temperance ความผูกพันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดเขาไม่ขาด ความรู้สึกบางห้วงอารมณ์และความรู้สึกยังมีความผูกพันและมีความผูกมัด มีความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกเดียวกันต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างโหยหาซึ่งกันและกัน ในวันที่เปลี่ยนไปมีคนที่กลับมาปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Two of Swords นะ มีพลังงานไพ่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึก มันอาจเป็นฝ่ายเราที่กำลังลังเลว่าจะรอเขาต่อไปหรือเราตัดจบแค่นี้ก้าวเดินในเส้นทางเดิน ที่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะจบลงเมื่อไหร่แต่คุณจะรู้ว่าในตัวตนของคุณคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วให้กับอดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่คาดการณ์อะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเอง ความรู้สึกที่เราคาดการณ์ในอนาคตข้างหน้าของเราความมุ่งมั่นความตั้งใจ ความ active ในเรื่องการงานของคุณ ในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงและมีคนที่อยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกในจิตใจของเขาที่เขายังมีคุณอยู่ในหัวใจของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Ten of Cup เป็นไพ่ครอบครัวสำหรับบางท่านอาจเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านอาจมีการที่วางแบบแผน เป็นอนาคตที่จะเป็นครอบครัวนะมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกในความรักความสัมพันธ์หรือไปจับได้ว่าเขาเอาคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเราไม่อยากเจอกับการกระทำเดิมๆพฤติกรรมเดิมๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆคำพูดเดิมๆที่คอยแก้ตัวในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่อยากได้รับกับความจริงใจและความชัดเจนมีพลังงานไพ่ Page of Wands การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ความห่างไกลหรือการต่างกันโดยระยะทางหรือคนที่ห่างไกลคุณกำลังส่งข้อความไปง้อไปขอคืนดีกับคุณนะมีไพ่แห่งการที่ในวันที่เราเริ่มต้นใหม่ในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยมีคนที่กลับมายื้อมีคนที่กลับมารั้งคุณดูแลเขาด้วยหัวใจคุณดูแลเขาด้วยความรู้สึกสิงโตที่เข้มแข็งยอมพ่ายแพ้หัวใจของคุณนะความรู้สึกตอนนี้ความรู้สึกที่เขายิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งรักยิ่งทวีคูณยิ่งเพิ่มพูนในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเขาอยากเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไปเผชิญมาหรือมีการที่คุณกับเขาได้เล่าเรื่องต่างฝ่ายเขาอยากเห็นรอยยิ้มของคุณเขาอยากได้ยินเสียงของคุณเขาอยากมีคุณอยู่ในทุกห้วงวันเวลาและวันเวลาที่เราได้กลับมาพบที่เราได้กลับมาเจอซึ่งกันและกันนะการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาทุกข์มาเศร้ามาผิดหวังมาสมหวังความรักที่เขารู้ใจตัวเองในวันที่สายไปในวันที่ไกลห่างในความรู้สึกที่อยู่ใกล้เคียงข้างกับคุณเขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินร่วมในเส้นทางเดินของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่ King of Wands นะคนคนนี้อาจมีการที่เขาทำในหน้าที่การงานทุ่มเทและความรับผิดชอบในตัวของเขาอยู่ในตอนนี้หรือมีพลังงานไพ่คนที่เป็นคนที่บ้างานทุ่มเทในเรื่องการงานและตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณเขาอยากปกป้องคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากมีคุณในหัวใจของเขาในตอนนี้หัวใจของเขามีแต่เรื่องของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานไพ่ใน3ถ้วย3ถ้วยนี้คือ third party หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เขาไปทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดตอนนี้เขากำลังได้รับบทเรียนและกำลังได้รับกรรมที่เขาทำไว้ไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้แคร์ใจเขาเท่าตอนที่อยู่คุณคุณแคร์ความคิดคุณแคร์ความรู้สึกคุณแคร์จิตใจของคนที่คุณรักของคนที่คุณแคร์คนที่รักคนที่แคร์เขาแคร์ความรู้สึกและแคร์จิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์เขาพร้อมที่จะปกป้อง ไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณนะมีพลังงานไพ่ Knight of Cups นะครับเป็นไพ่ของการที่ ถ้วยแห่งสายน้ำก็คือหัวใจ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups ความเติมเต็มที่คุณเคย มอบให้เขาในวันนั้น เขาอยากสัมผัสในความรู้สึกที่มีคุณที่เป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไป คุณคือแรงที่เป็นการอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักกันมานะ มีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จเขาอยากมีคุณอีกครั้งหนึ่งในทุกเรื่องราวที่เขามีคุณในวันที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมในความสำเร็จของเขาในวันที่คุณประสบความสำเร็จ เขาอยากอยู่เคียงข้างกับคุณมีพลังงานไพ่ King of Cups ราชาถือถ้วย หรือมีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้ของเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดถึงวันแรกที่เราเคยพบในวันแรกที่เราเคยเจอ ในวันที่เคยสัญญาให้ใจและกันไว้ในความรู้สึกตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนนี้ ความรู้สึกที่โดดเดี่ยว ความรู้สึกที่เดียวดาย ความรู้สึกที่เขาไม่มีใคร ในตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เพียงคนเดียว เขากำลังฝากความคิดถึงไปกับสายลม ให้ช่วยพัดพาความรู้สึก ให้คุณหวนกลับ ให้คุณหวนคืน หรือมีคนที่กำลังอธิษฐานขอพร ให้ความรู้สึกของคุณเป็นความรู้สึกเดียวกับเขาที่เขาเข้าไปในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ความจริงความชัดเจน ความลับที่ไม่มีโลกใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผย มีไพ่ของการที่เขาไม่ปกปิดหัวใจของเขา เขาจะพูดถึงเรื่องความรู้สึกและหัวใจของเขาที่แท้จริง ว่าเขารักคุณมาก ว่าเขาแคร์คุณมาก เขายอมรับผิดในทุกเรื่อง เขายอมรับผิดในทุกอย่าง เขายอมรับผลที่เขากระทำลงไปในวันนั้นที่เคยทำให้คุณเสียใจ ที่ทำให้คุณผิดหวัง แต่ในตอนนี้เขาขอเพียงแค่โอกาสให้เขาได้พิสูจน์ในตัวของเขาเอง คุณคือ The Empress คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขา เขาจะทำเพื่อคุณ เขาจะดูแลคุณให้มากขึ้น ให้สมดังที่คุณเคยมอบใจให้เขา ในความรู้สึกในตอนนี้ เขาคิดถึงคนที่เคยรัก คนที่เคยแคร์ คนที่เคยผูกพัน คนที่เคยห่วงใยซึ่งกันและกัน The High Priestess ความลับ ความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความกังวลใจ เหมือนข่มตาหลับลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวที่มันคงเป็นจริงไปไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ที่จะได้คุณกลับคืนมาหาเขา ความรู้สึกตอนนี้เขาอยากให้คุณมาหาเขา เขาอยากพบ เขาอยากเจอ เขาอยากพูด เขาอยากคุยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Swords นะ Knight of Swords คือพลังงานไพ่ความกระวนกระวาย ความร้อนใจ แต่ในวันนี้เขาจะเป็นคนที่ติดต่อไปหาคุณ ไปง้อคุณ ไปขอโทษคุณ ไปทำทุกๆอย่างให้คุณสบายใจ ให้คุณ เห็นในการกระทำและสิ่งที่เขากระทำออกมาด้วยหัวใจคำพูดตรงกับความคิดความรู้สึกตรงกับคำพูดและจิตวิญญาณที่ออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามานะคนที่เกื้อกูลคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลคนที่พร้อมที่จะดูแลกันในยามทุกข์ในยามเศร้าในยามสุขในยามเสียใจเราจะผ่านเรื่องราวต่างๆและอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันความรู้สึกเดียวกัน ความรู้สึกที่เชื่อมั่นและความรู้สึกที่เชื่อใจของคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่การดูแลและความห่วงใยคุณคือความรักคุณคือความห่วงใยคุณคือความรู้สึกของเขาในตอนนี้มีคนที่กำลังโหยหาคุณคิดถึงคุณ คิดถึงคุณมากนะขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords นะความใจเด็ดของคุณความเข้มแข็งของคุณตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่เฉยชาเป็นฝ่ายเราที่ไม่เหมือนเดิมแล้วความรู้สึกตอนนี้เขากำลังกระวนกระวายใจกลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณไม่ให้โอกาสกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะมีพลังงานไพ่ห้าเหรียญนะครับ ความเงียบเหงาในวันนี้เขารู้แล้วว่าความเหงาเป็นเช่นไรในวันที่ไม่มีคุณคุณคือความรู้สึกทุกๆอย่างที่เคยพูดคุยที่เคยสร้างรอยยิ้มที่เคยสร้างความอบอุ่นที่เคยสร้างด้วยกันที่เคยสร้างความอบอุ่นที่เคยเป็นครอบเป็นครัวนะมีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องช่วงนี้มีเขาเป็นคนที่ส่องคุณหนักมากนะอาจจะเป็นการที่เขาดูรูปคุณดูภาพคุณส่องโปรไฟล์คุณหรือการที่เขาดูรูปคู่ของคุณที่คุณกับเขาเคยถ่ายร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่10ดาบ ความเจ็บปวดตอนนี้เขากำลังรู้แล้วว่าความเจ็บปวดในความ ภาครักนี้มันเป็นเช่นไรนะเขาไม่อยากเดินในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณในตอนนี้เขากำลังผ่านเรื่องราวอุปสรรคปัญหาในตัวของเขามีเรื่องราวมากมายที่มากระทบจิตใจของเขานะมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังคุณคือความอบอุ่นที่เขาขาดหายไปนะความรู้สึกตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความสุขร่วมกันเขาอยากมีความสุขกับคุณในทุกๆวันนะครับเป็นพลังงานไพ่การเฝ้ารอการรอคอยแม้ว่าโอกาสมันน้อยนิดเหลือเกินที่เขารอคุณอยู่ในตอนนี้รอโอกาสรอเวลารอจังหวะแต่เขาจะรอเพียงแค่โอกาสที่คุณมอบให้กับเขาเขาไม่น่าที่จะทำให้คนที่รักคนที่ไว้เสียใจ ที่ไว้ใจเขาในวันนั้นต้องเสียใจในวันนี้มีไพ่แห่งการที่เขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังไม่ได้ดั่งใจกับตัวของเขาเองว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์ต้องเจ็บปวดแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ ใช้อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลเหนือกว่าความรู้สึกในวันที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงของเขาในตอนนี้เขากำลังทุกข์ใจหนักมากนะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์การตื่นรู้การคิดได้หรือมีพลังงานไพ่การที่เขาไปไหว้พระหรือการอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณกลับมาให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนให้คุณกลับมาเป็นเหมือนดั่งคู่คนที่รู้ใจคู่คนที่คุ้นเคยแต่ตอนนี้เขาจะปรับเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างในตัวของเขาเองในสิ่งที่เขาทำผิดไปเขาจะขอโทษคุณเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจในสิ่งที่ผ่านไปแล้วเขาอยากให้คุณลืมมันไปได้หรือเปล่าเขาย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่เขาจะแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันเขาจะสร้างปัจจุบันให้เป็นอนาคตที่วันที่เราไปถึงอนาคตจะเป็นความทรงจำแห่งอดีตที่เรา พูดคุยกันนะครับเป็นพลังไพ่ Ten of Cups คุณคือครอบครัวคุณคือความอบอุ่นคุณคือการดูแลคุณคือความห่วงใยเขากำลังห่วงใยคุณอยู่นะ Six of Cups วันเก่าๆวันเดิมๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆคนเก่าหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เขาคิดถึงวันเก่าๆที่เคยมีคุณอยู่หรือมีคุณกับเขามีของที่แลกแทนใจซึ่งกันและกันมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้เขากลับมาเห็นในความรู้สึกว่าเขารักว่าเขาแคร์ว่าเขาห่วงใยคุณแค่ไหน Six of Pentacles Six of Pentacles นี่คือพลังงานให้การช่วยเหลือหรือมีคนที่กลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือการที่การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความเอาใจใส่ความเท่าเทียมซึ่งกันและกันการ support ในเรื่องจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์นะมีพลังงานไพ่ใน7ไม้เท้านะมีพลังงานไพ่9ดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากเขากำลังคิดเยอะกำลังคิดมากอยู่ในค่ำคืนนี้ว่า ในสิ่งที่เขากระทำผิดไปคุณจะเปิดโอกาสหรือคุณให้อภัยกับเขาหรือเปล่าเหมือนตอนนี้เขากำลังทุกข์ใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ำคืนไม่เหลือคุณไม่มีคุณเขาทนไม่ได้ในตอนนี้ในภาพในหัวของเขามีแต่เรื่องของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Two of Wands นะมีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดีในวันนั้นที่เขาไม่เคยไขว่คว้าโอกาสที่ดีได้ที่อยู่กับคุณในวันนี้เพิ่งมารู้ว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่มีคุณอยู่เคียงข้างหรือตอนนี้เขากำลังไปรับกรรมหรือบทเรียนที่เจ็บปวดของเขาก่อนถึงจะรู้ว่าคุณคือความรักที่แท้จริงคุณคือรักแท้สำหรับเขาที่ขาดหายไปในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune นะวันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปวันเวลาที่เขาอยากมีคุณในทุกห้วงวันเวลาวันเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับไปในความรักในความสัมพันธ์ เขาอยากมีคุณทุกห้วงวันเวลาเขาอยากมีคุณในตลอดเวลาที่เขาคิดอยู่ตอนนี้ทุกวันเขาคิดถึงคุณทุกวันเขาเหมือนพร่ำเพ้อถึงคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำ ให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบหรือการพักผ่อนหรือการดูแลและการเอาใจใส่ตัวของตัวเองนะมีพลังงานไพ่ความเฉยชาความนิ่งความเงียบมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างช่างเงียบเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณอยู่ด้วยกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน8ดาบนะความอึดอัดความไม่สบายใจมีคนที่ปกปิดในความรู้สึกในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ปกปิดกับเรื่องความผิดแต่คุณรับรู้ในเรื่องความผิดของเขาแล้วแต่ตอนนี้เขากำลังปกปิดกับความรู้สึกที่เขารักที่เขาแคร์คุณนะมีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีมีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles 9เหรียญนะครับความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่รู้ว่าไหนดีอันไหนคือความจริงอันไหนคือความไม่จริงแต่คุณจะเป็นคนที่ก้าวไปในทุกเหตุการณ์อันไหนสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องตัดออกไปสิ่งดีๆที่เราเก็บไว้ในความรู้สึกของเรานะมีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย หัวใจดวงนี้หัวใจดวงนี้ที่มอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่แคร์ใจในเมื่อคนที่ไม่รักคนที่ไม่แคร์เราก็บังคับใจใครไม่ได้ในวันที่เราเลือกที่จะเดินห่าง ในวันที่เราเลือกที่จะเดินจากมาความรู้สึกตอนนี้มีคนที่เฝ้าคิดถึงคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่วางแผนการที่จะกลับไปง้อไปขอคืนดีกับคุณมีคนที่กำลังแอบสืบกำลังแอบส่องกำลังอยากรู้เรื่องของคุณว่าคุณยังเป็นยังไงบ้างนะเขากำลังเสียใจที่ในวันนั้นที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขาตอนนี้เขาเหมือนจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในวันที่ขาดคุณไปในวันที่ไม่ได้พบเจอกับคุณอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune นะมีพลังงานไพ่8เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10เหรียญ10เหรียญคือความมั่นคงด้วยการเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองของมีค่าครอบครัวที่อบอุ่นความมั่นคงในเรื่องความรักการดูแลความรักคือการดูแลและการเอาใจใส่กับคนที่รักกับคนที่แคร์มันเหมือนกับการที่เราใช้เวลาร่วมกันใช้ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันแชร์ทุกความรู้สึกแชร์ทุกการกระทำมีคนที่ จะพิสูจน์ในตัวของเขาด้วยการกระทำความรู้สึกตอนนี้เขาอยากให้ คุณอยู่ในห้วงวันเวลาเดียวกับเขาเขาจะหยุดเวลาไว้ ที่คุณเพียงคนเดียวนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ